SHOWCASE วันนี้เข้าธีมจริงๆ คือเปรี้ยงขนาดนี้ไม่รู้จะ summer ไปถึงไหนแล้วล่ะ
ไม่ต้องแปลกใจดูแค่ชุดการแต่งตัวก็รู้แล้วพี่
เออใส่ขาสั้นตีกอล์ฟเป็นเรื่องปกติสำหรับคุณใช่ไหมครับ
เออปกติ
เวลาไม่แข่ง
สบายกว่าเยอะ แล้วนี่ยิ่งหน้าร้อน
อืม นี่ความเห็นไม่ตรงกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะ ผมเป็นคนที่วันนี้ใส่ขาสั้นเพราะโปรพาบอกว่าไม่ได้ มันต้องใส่ภาพลักษณ์ของตอนมันต้องใส่ขาสั้น
ใช่
ผมปกติแล้วไม่ว่าจะอากาศยังไง ผมก็ใส่ขายาวตีกอล์ฟ ผมใส่ขาสั้นเวลาไปสนาม drive
ก็ แต่จริงๆด้วยความสะดวกสบาย แต่ด้วยความพร้อมของพี่เจด้วยแหละ พี่เจเป็นคนใส่ขายาวแล้วก็ลุกดีไง อย่างผมเนี่ยใส่ขาสั้นแล้ว
ขาสั้นก็ลุกดี
อืมอันนี้คือใครชม
แค่ไม่ได้ชอบทำ
<laughs> โอเคครับ เป็นสัปดาห์ที่ ในช่วงหน้าร้อน
ครับ
เราก็จะพยายามอยู่กลางแดดร้อน จนหน้าร้อนหมดแล้วทนใช่ไหม
ก็ทนอ่ะเออร้อนก็ทน คือ summer เนี่ย
โอเค
มันเป็นช่วงเวลาที่เล่นกอล์ฟได้
ครับ
เล่นกิจกรรม outdoor ได้เกือบหมดเลย
ถูกต้อง
เสียอย่างเดียว ร้อน
ร้อน
แล้วก็ต้องทนกับมัน แล้วก็ต้องอยู่กับมันให้ได้
อันนี้เป็นเกมกีฬาที่เรารักเลยอ่ะ
วันนี้ยังโชคดีนะ วันนี้มีลม
ครับ
วันนี้มีลมก็ไม่ไม่แย่จนเกินไป ถ้าเกิดว่าเจอแดดเปรี้ยงๆแล้วไม่มีลมเข้าไปโอ้โหอ้าว
อืม
จัดเลยคราวนี้ นักกอล์ฟต้องมีความพร้อม
ครับ วันนี้เราก็เลยเลือกสนามที่จะมาที่เซอร์เจมส์
อือฮึ
อยู่ที่มวกเหล็กนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสนามที่ มีความร่มรื่นของต้นไม้
อ่าอันนี้เลือกถูกตั้งแต่ต้นแล้วอันดับหนึ่งคือ ถ้าเล่นกอล์ฟ summer รู้อยู่แล้วว่าคุณจะเจอแดดร้อนๆเปรี้ยงๆคุณก็ควรที่จะ
ใช่
เลือกสนามที่มันมีต้นไม้ใหญ่ซะหน่อย
ถูก
มันจะได้หนึ่งร่มเย็นนะครับ แล้วก็เรามีจังหวะได้หลบได้อะไรบ้าง มันไม่ได้ร้อนร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลา
แต่ พี่หลบบ่อยอยู่แล้วนะ
เข้าป่าใช่ไหมอืมขอบคุณฮะ
ครับ <laughs> แล้วก็เลยก็เลือกหลุมนี้เป็นหลุมที่มีต้นไม้ใหญ่ แล้วก็เป็นหลุมที่สวยหลุมหนึ่งของสนามเลย
อืม
เป็นพาห้าระยะ ห้าร้อยสี่สิบห้า หลาครับ
อืมส่วนไอ้การเล่นหลุมนี้ยากง่ายไงเดี๋ยวเราคุยกัน เพราะว่าดูจากภาพข้างหลังเนี่ยอาจจะสงสัยอยู่เหมือนกันว่าเล่นยังไง ไม่ใช่เฉพาะคุณหรอก ผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าจะผมหยิบมาสองไม้เนี่ยผมยังไม่รู้ผมจะตีอะไรดี เพราะมันแคบมาก
เดี๋ยวลอง เดี๋ยวอาจจะล่มตั้งแต่หลุมแรกเลย ทีช็อตแรกเลยครับ
เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้
เดี๋ยวดูกันครับ
ในการที่จะเตรียมตัวเล่นซัมเมอร์ก่อนมาคุณพร้อมไหมผมกันแดดเรียบร้อยแล้ว
ครับ พร้อม
ดื่มน้ำมายัง
กันแดด สำคัญ อย่างแรกที่ต้องคิดก่อน
อืม
ช่วงเวลาในการเล่น
ครับ
บางทีเล่นเช้าอาจจะไปทาครีมเอาช่วงสายๆก็ได้
อืม
แต่ที่สำคัญก่อนเลือกสนามเลือกเวลาออก
เรื่องเวลาออกสำคัญมากเหมือนกัน
ครับ
ก็ไม่เช้าไปเลย ก็บ่ายจัดไปเลย
ใช่ เพราะว่ามันมันจะเจอในช่วงเช้าก็คือตอนเช้าร่ม
อืม
อาจจะไปเจอช่วงร้อนๆในช่วงแบบจะจะเที่ยงพอดีจะบ่ายๆก่อนเที่ยง
ห้าหก หลุมสุดท้าย ร้อนหน่อย
อืม
จบ
แต่ถ้าบ่าย
ถ้าบ่ายก็เริ่มเนี่ยบ่ายสองบ่ายโมงครึ่งก็เก้าหลุมแรกร้อนหน่อย แต่หลังๆก็จะเย็นสบาย
ครับ ใช่
แต่ถ้าคุณออกรอบสิบโมงเนี่ยโอ้โหคุณคิดสั้นมากเลย
คุณเจอทั้งวันแน่นอนครับฮะฮะ
มันโดนตลอดอะ
สี่ห้าชั่วโมง
เต็มๆเลยช่วงร้อนสุดของวันด้วยไม่ควรนะครับ summer เช้าไปเลยบ่ายไปเลยแนะนำ
แนะนำกลายเป็นสนามช่วงนั้นจะทำโปรโมชั่นเยอะมากเลยนะถ้างั้นสนามกอล์ฟ
ทีออฟ สิบโมง
โอ้โห โปรโมชั่นเลย
ลดราคาให้
<laughs> ใช่
<laughs> เป็นไปได้นะ อีกอันนึงคือโหลดน้ำครับอัดน้ำเข้ามาให้พอแล้วไม่ใช่อัดแบบก่อนตีนะไม่งั้นจุกหมุนไม่ได้
ครับ
ตั้งแต่คืนก่อนมาแล้วดื่มน้ำให้เยอะๆให้ร่างกายมันชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำไว้แล้วก็จิบน้ำตลอดทั้งวัน
ใช่ ระหว่างเล่นก็ควรจะจิบไปเรื่อยๆ
เนี่ยพูดไปพูดมาปากแห้งแล้วเนี่ย
โอเค ก่อนจะปากแห้งเรา
อดยาก่อน
ตีกันเลยดีกว่า
อ๋อ <laughs> ตีเลยใช่ไหม
โอเค
คุณตีให้ผมดูก่อนแล้วกันเพราะว่าจากช่องนี้ไปเนี่ยคือตรงนี้แท่นโปรนะครับหลุมสามของเซอร์เจมส์ไม่เคยเดินมาตรงนี้เหมือนกันทุกทีเดินมาปุ๊บก็ขึ้นแท่นข้างหน้าเดี๋ยวนี้เราก็แหนตีตัวแท่นขาว
Senior Pro
ประมาณนั้น ถ้า lady ได้ก็เอา
โอ้โห
<laughs> แต่แท่นหลังหลุมนี้ ไม่มีช่องให้ไปยากมากประทานโทษ ถ้าโด่งไม่พอชนต้นไม้หน้าแท่นขาวเลย
อืม
ถ้าขวาไปชนต้นไม้หล่นมาโดนเพื่อนที่ยืนอยู่ตรงแท่นขาวเลย
ครับ
คือโอกาสชนต้นไม้สูงมากอย่างนี้ดีกว่า
ก็
คุณเล่นไงเนี่ย
อย่างแรกผมพยายามจะไม่โดนต้นไม้ก่อนฮะ เพราะว่าถ้าเสียงโดนต้นไม้เนี่ยอาจจะเสียทรงตั้งแต่
สู้ๆนะ ชัด
แรกเลยเสียงนั้นกรุบกรุบกรุบเนี่ยไม่ใช่แล้ว
แล้วถ้าว่าตรงนี้สนามซ้อมพัตต์ตรงนี้คลับเฮาส์คนอาจจะได้ยินอับอายขายหน้าไปทั่ว ราชอาณาจักรเลย
<laughs> พูดซะไม่กล้าตีเลย
คือในใจเมื่อกี้นะแอบคิดเอาเหล็กจิ้มไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปซัดหัวไม้เอาได้ไหม <laughs> แทงให้มันทะลุช่องไปก่อนแต่นะ ผมว่าสำหรับผมนะตีให้มันโด่งให้มันข้ามต้นซ้ายมือเนี่ยมีโอกาสหน่อย
ครับ ขอบคุณครับสำหรับคำแนะนำ
คุณจะเอาก่อนเลยใช่ไหม
ผมเปิดก่อนให้เลยครับ
ดีครับมา
โอเคครับ
ผมอยากดู โหคุณแม่นมาก ผมเชิญชวนนะครับนักกอล์ฟมาเล่นที่นี่นะครับ อย่างน้อยขึ้นมาดู คือไม่เล่นท่านนี้ก็ไม่ว่าแต่ขึ้นมาดูให้เห็นวิว
อืม
นะมันจะตื่นเต้นดิ
ว้าว perfect พี่เจ
โอ้โห
เฮ้ย
ตะคริวเกือบขึ้นนะเกรง
เออคุณชอบแนวนี้นี่นะ
ผมก็ต้องบอกแล้วไงผมต้องปักโด่งยัดให้ข้ามให้มันโด่งๆไปก่อน
อื้อหือแหมตีได้คุยได้เลยฮะเก็บทีให้เลย
มัน มันมันเป็นทางเดียวมันเป็นทางเดียวที่เราจะทำได้
ทาง
ควรมาดู
ทางกอล์ฟดีมาก
ขอบคุณครับควรมาดูจริงๆแท่นโปรหลุมสามเซอร์เจมไม่ตีไม่ว่ากันแต่มายืนนิดนึงแล้วคุณจะรู้ว่าใจคุณจะเต้นไม่ปกติ เรื่องที่แนะนำอีกอันหนึ่งก็คือร่ม ร่มเนี่ยเป็นอะไรที่ช่วยได้เยอะในอากาศบ้านเรา
ใช่
คือเล่นเสร็จก็กาง ควรจะ
ควรจะใช่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณต้องทำ
แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือเรื่องน้ำ
จิบไปเรื่อยๆกี่ขวด
คือ
หนึ่งหนึ่งรอบกินกี่ขวด
คือผมก็พยายามถ้ารู้สึกว่ามันนั่นอ่ะปากให้ผมก็เริ่มเริ่มจิบไปเรื่อยๆแล้วอ่ะ
อ่าแหมผมมีตัวเลขในใจให้เลยครับควรจะขั้นต่ำนะครับต่ำที่สุดเลยนะครับสี่ขวดแต่จริงๆแล้วหก เพราะว่าในการออกกำลังกาย
นี่ในในสิบแปดหลุมใช่ไหม
หนึ่งวัน สิบแปดหลุมไงสิบแปดหลุมมันสี่ถึงห้าชั่วโมงใช่ป่ะ
อืม
เราตีกอล์ฟสี่ชั่วโมงหรือห้าชั่วโมงหรือหกชั่วโมงขึ้นอยู่กับกวนติดไหม มันก็คือประมาณครึ่งวันที่เราตื่น
อืม
หนึ่งวันคุณต้องกินประมาณสองลิตร ร่างกายคุณต้องการสองลิตรแต่คุณออกกำลังกายคุณอยู่กลางแดด สองลิตรคือสี่ขวด
อืม
ในหนึ่งวันแล้วคุณอยู่ในแดดวันที่มาตากแดดเล่นกีฬามันต้องมากกว่านั้นอีก เพราะฉะนั้นไม่แปลกถ้าคุณจะต้องกินน้ำถึงสามลิตรในวันที่ตีกอล์ฟ
ยิ่งหน้าร้อนอย่างนี้ด้วยนะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นสี่ขวดหกขวดเนี่ยจิบไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หมด
แต่รู้สึกว่า drive มาดีเหลือเกินนะครับคุณพี่
โอ้แต่ทานโทษนะฮะขนาดดีนะฮะยังมาอยู่ขวาเลยนะครับเพราะ slope เขาดันซ้ายมาขวา
เอ่อถ้าคุณพี่อยู่ขวานี่ผมคงหาลูกไม่เจอฮะเดี๋ยวต้องไปดูนิดนึง
นู่นนู่นเห็นอยู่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  เห็นอยู่
โอ้โหตายแล้วคุณพระเอ้ย
แต่ blind shot นะน้อง
เอออาจจะต้องวางก่อนละครับผม คือถ้าหลุด
คุณมองไม่เห็นหรอก
หลุดมาขวานี่ลำบากพี่เจ
เดี๋ยวไปเล็งให้ไปยืนเป็นเป้าให้ว่าเล็งตรงไหน
โอ้โห กราบขอบพระคุณฮะ
ถ้าเมื่อกี้ ไม่ได้เดินไปดูให้คุณนะว่าคุณต้องเล็งตรงไหนนะ
อือฮึ
จากเนี่ยในใจผมแอบคิดอยู่ว่าผมจะตีไฮบริดไปวาง แต่พอเดินไปยืนดูแล้วเนี่ย ทันโทษทวนลมด้วย ตีไฮบริดไปตกน้ำพอดีเลย
เลยสู้ดีกว่า
สู้ดีกว่าอย่างน้อยหลุมนี้มันเป็นหลุมที่มีน้ำขวางตรงแฟร์เวย์อีกทีหนึ่ง
อืม
ต้องข้ามไปให้ได้ก่อน
โอเค
ไม่งั้นแล้วต้องวางฝั่งนี้ของคุณวางฝั่งนี้
อืมโอเค
ของผมต้อง ควรจะข้าม ผมบอกคุณแล้ววางซะสุดเลย ไม่เชื่อผมใช่ไหม
ไม่จริงๆผมยิงตอนยิงมาเนี่ยวางกะวางตรงนู้นพี่เจ
แต่ลายประเภทนี้ก็เป็นเรื่องทำใจนะครับเพราะว่า ในช่วงที่อากาศไม่ปกติจริงมันมีสองฤดูนะ
อือฮึ
ว่าไปแล้วฤดูร้อนคือแห้งแล้งแล้วคุณมีโอกาสเจอ กับอีกทีก็คือเข้าหน้าหนาวแต่เป็นหน้าหนาวที่ช่วงที่แบบฝนเว้นระยะตกไปสักพักแล้วก็ไม่ต่างอะไรกันกับ
อืมอืม
ไอตอนร้อนแล้งเหมือนกันจะเจอสภาพอย่างนี้
ครับ
เห็นไหมนี่โชคดีมากนะครับโปรพาไม่ตกน้ำเนี่ย โอ้ยสวย อุ้ยดูดี เฮ้ยนายร้ายมากว่ะ
ลากไม้
สมชื่อจริงๆเลย อยู่ตรงไหนก็พาได้หมด
ขอบคุณครับ
นี่ไม่ได้อวยพรนะนี่แช่งว่าพัตต์เบอร์ดี้ไม่ลง <laughs>
<laughs>
ถ้าเกิดว่าคุณมาเล่นหลุมนี้เอง ผมว่านักกอล์ฟสมัครเล่นบางคนมีปัญหากับสภาพนี้คุณเห็นด้วยไหม คือลายที่ยืนเนี่ยมันเป็นลายหน้าทิ่ม
อือฮึ
ซึ่งมันจะโปรโมทให้ตีต่ำๆตีไม่ลอย
ถูก
นักกอล์ฟ ผมว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักกอล์ฟมือสมัครเล่นทั่วไปปัญหาหลักคือตีลูกไม่เหิน
อือฮึ
ถูกปะ แล้วถ้ามันไม่เหินเนี่ยแล้วมันพุ่งเนี่ยมันก็จะชนในเนินเนี้ย แทนที่มันจะลอยไปถึงกรีนเนี่ยมันจะสั้น ระวังตัวดีๆต้องแม่นลูกนิดนึง ผมมาวางตัวมาช็อตสองผมกะว่าผมตีช็อตสามง่ายๆเลย ผมอะเกือบตกน้ำมากกว่าคุณอีก
นี่คือสนามภูเขามันยากจริง
คุณสี่หลาก่อนถึงน้ำของผมข้ามน้ำมาแค่สี่หลา คือมันน่าจะโดนเนินแล้วถอยหลังกลับลงไปแหละตรงนั้นนะคิดว่า
ก็ก็เป็นไปได้เป็นไปได้ลมตี
เออ โอ้โหเกือบไปครับเกือบไปแล้ว
โอเคอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งลายนะครับที่มีโอกาสที่จะเจอในช่วงซัมเมอร์
อืม
หน้าร้อนเนี่ยเจอแน่นอนเพราะว่าหนึ่ง หญ้าไม่ได้ตายนะครับแต่เพียงแต่ว่าปลายหญ้าข้างบนเนี่ยมันเหมือนด้วยความที่โดนลมโดนแดดมันก็แห้ง
แห้ง อืม
ลายลักษณะเนี้ย ถ้าเจอเนี่ยควรจะต้องระวังเลยถ้าเทียบกับสมมุติว่าถ้าเอา ลูกมาตั้งตรงนี้กับตรงนู้นเนี่ย
อืม เขียวๆฟูๆอย่างนี้เล่นปกติ
ปกติเลยแต่ถ้าเจอ
แล้วงี้เล่นไง
คืออาจจะต้องหาเหล็กที่มัน หน้าตั้งนิดนึงแทนที่จะโยนเข้า
เพราะมันจะ
อาจจะต้องตกให้มันใกล้ตัวนิดนึง
โอเค เพราะมันไม่ลอยสอดลูกยากหน่อยใช่ไหม
ถูกต้องคือมุมมาเข้าอาจจะอันนี้ไปแตะทางทีเส้นทีเส้นนิดนึงอาจจะต้องมีมุมเข้าว่า
มันจะเตียนเตียนเขาเรียกไทไลน์ครับภาษาอังกฤษเรียกไทไลน์
เตียนเตียนเป็นท้ายลาย ต้องพยายามเข้าลูกให้ดี
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย
เอาแล้ว โอ้ไม่เลี้ยวเลยเหรอทำเล่นไป
ผมบอกแล้วไม่ง่ายกรีนหลุมนี้เนี่ยเป็นกรีนที่สนุก โอ้โห เนี่ยแหละในสถานการณ์ช่วงซัมเมอร์กรีนจะค่อนข้างแห้ง
เออเร็วจริง
แล้วด้วย speed ของ slope มันส่งมาอีกพี่ทำให้ speed มันเยอะขึ้น
เชิญฮะให้แล้วฮะ
ขอบคุณครับผม อืม
ยังไงเนี่ย
โบกี้
โบกี้ทั้งคู่เลยอ่ะ
คือแย่ทุกช็อต
ผมไม่คิดว่ามันจะไปถึงนู่น
ห้ามพลาดเลยเซอร์เจมส์หลุมนี้สนุกจริงๆหลุมสามครับพาห้า
หลุมสาม เด็ด
<laughs> เด็ดจริง
<laughs> ยอมรับว่าเด็ดเด็ดจริงแท่น TeeOff TeeOff มาจากแท่นโปรเด็ดวางตัวเด็ด
เด็ด กรีน
ออนบนโง่เองเด็ดโดนเด็ดอีกรอบหนึ่งโอ้
เด็ด เดี๋ยวไปอีกสักหลุมหนึ่งครับ
หมูมากัดกันต่อ เว้นพาสามมาแล้วข้ามมันถึงหลุมตอนนี้มาถึงพาสี่ยาวนะ
สี่ร้อยห้าสิบ หลาครับ หลุม หลุมห้า
อืม
ก็อยู่ใกล้ๆทางเข้าสนามเลย
ใช่ก็ทางเข้าสนามอยู่ด้านหน้านี้นิดนึงแล้วก็ร้านกาแฟอยู่ข้างหลังนี้เลย
ครับ
จริงๆแล้วแวะซุ้มกาแฟแล้วมาตีหลุมนี้ได้พอดีพอดี
ใช่ ก็ยังได้อยู่
กะเพราอร่อยแต่เผ็ด
<laughs>
ลองมาแล้ว หัวไม้คุณกับหัวไม้ผมเป็นคนละเสียงกันนะ
ผมน่าจะเกือบคอนะเมื่อกี้ <laughs> เลยคนละเสียง
เสียงดีมากโอ้โหเฟดด้วยสวยเว้ย
อืม โอเค ได้พัด
เฟดเฟด
ได้อยู่ อืม อ่านลายเป๊ะ เยี่ยมพี่เจ
ขอบคุณครับ
ขาดน้ำหนักนิดเดียว
เอานะระยะขนาดนี้
ไป ให้ละ
ขอบคุณครับ อืม อ่ะ อากาศร้อนพอแล้วใจดีอะ
โอเค ขอบคุณครับ
สักวัน เราจะต้อง ประมาณ ห้าถึงหก ฟุตแล้วให้กันได้อะแบบอยากพัดได้แบบถาวรอะ
โอ้โห
ฮะ
อันนั้นถือว่าสุดยอด
คนนั้นหนึ่งคันธงไม่ต้องพัดใช่ไหม
ใช่ครับ
ประมาณนั้นเลยอยากเก่งอย่างนั้นจังเลยอะ
<laughs>
แต่ไม่
ซ้อม ซ้อม
นั่นไงนั่นคือจบจบตรงนั้นเลยครับเพราะไม่ทำ
ซ้อม ทุกอย่าง ซ้อม <laughs>
<laughs> เขาทำจริงจังเขาถึงเล่นได้ทุกฤดูฤดูร้อนเขายังแต่งดำได้เลยเราแนะนำให้แต่งขาวนะมันจะได้ไม่ overheat นะ
อืม
โอ้โหเป็นไง
อันนั้นก็อาจจะเป็นในเรื่องของการแต่งกายที่ต้องถูกโฉลกด้วย ไม่ว่าไทเกอร์อาจจะทำไมต้องใส่แดงอ่ะ ก็ถูกโฉลกที่จะได้
power
อืม เนี่ยครับ แต่ที่สำคัญอย่าลืมหน้าร้อน ดูแลตัวเองให้ดีก่อน ว่าพร้อมสำหรับการจะเล่นไหม จะมาเล่นในแต่ละรอบพักผ่อนต้องเพียงพอ
ปัจจัยอื่นๆนอกสนามกอล์ฟมีให้ต้อง handle พอสมควร
ครับ
นะครับ อย่างที่บอกครับดูสนามให้ดีเลือกสนามเลือกเวลาเตรียมตัวเองมาไอ้เรื่องในเกมของตรงนี้มันนิดหน่อยเท่านั้นเองเรื่องกรีนแข็งอะไรเอ่ยนิดหน่อย
ครับ
ที่จะต้องปรับบ้างแต่ว่าถ้าไม่พร้อมก่อนมาเนี่ยปัญหามันจะมาเกิดเอาในสนามนะครับแล้วก็มันจะบานปลาย
ครับ
แล้วก็จะผ่านไม่สนุกนะต้องขอบคุณเซอร์เจมส์นะครับที่อำนวยความสะดวกในสถานที่การถ่ายทำผมยังติดใจทีออฟหลุมสามอยู่
ต้องกลับเล่นอีกรอบแน่นอน เพราะโบกี้คู่นะอย่าลืม
พูดแต่มันตื่นเต้นตั้งแต่ช็อตแรกเลยนะ
มีทุกช็อตให้เล่นแน่นอน
โชคดีครับซัมเมอร์นี้เล่นกอล์ฟให้สนุกนะครับ
ช่วง SHOWCASE สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง